สอนวาดอุซปใส่หน้ากากโซเงคิงจากเรื่อง One Piece by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากวาดหน้ากากก่อนค่ะ ขีดเส้นโค้งขึ้นไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ขีดตัดมา เป็นลักษณะนี้นะคะ จากนั้นวาดวงกลม2วงนะคะ เป็นดวงตา แล้วก็วาดวงกลมซ้อนเข้าไปค่ะ เป็นลูกตา จากนั้นนะคะจะมีลวดลายตรงที่หน้ากาก พาดเฉียงขึ้นมาแบบนี้ค่ะ บนดวงตานะคะก็จะเป็นเนี่ยค่ะ คล้ายๆเป็นแทนที่ของคิ้วนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมขึ้นมาแบบนี้ จากนั้นใส่แววตาให้หน้ากากค่ะ แล้วก็ตกแต่งในส่วนที่เป็นกรอบวงกลมของดวงตานะคะ วาดจมูกยาวๆออกไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็พันด้วยผ้านะคะ จากนั้นวาดปากลงมาค่ะ ริมฝีปากบนและล่างนะคะ เติมลายหนวดม้วนๆตรงนี้ทั้งสองข้างค่ะ จากนั้นวาดฐานด้านล่างของหน้ากากให้งอเข้าหารูปหน้าหน่อยนึงนะคะ โดยการขีดเส้นโค้งแบบนี้ค่ะ แล้วก็วาดลวดลายขอบหน้ากากขึ้นไปค่ะ เป็นเส้นแนวทะแยงเช่นกัน จากนั้นนะคะ ขออนุญาตขยายกรอบหน้ากากให้ป้านนิดนึงค่ะ ประมาณนี้ ทีนี้จะเติมเขานะคะ หรือไอตัวที่แหลมๆออกจากตัวหน้ากาก ซ้ายและขวาและบนหัวอันนึงค่ะ เป็นรูปลักษณะเหมือนเขา เติมลวดลายใต้กรอบหน้ากากให้ชัดเจนนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นกรอบหน้ากากไม้ จากนั้นเติมคาง ของอุซปนะคะ แล้วก็มีตัวผ้าพันค่ะ ผ้าพันก็เริ่มจาก คางลงไปที่คอเลยนะคะ จากนั้นก็จะมีผ้าคลุมไหล่ค่ะ ผืนใหญ่ๆเลยนะคะ ก็จะมาคลุมลักษณะนี้ค่ะ เดี๋ยววาดรอยยับไปด้วยกันนะคะ ใส่ทรงผมนะคะ ผมหยิกๆของอุซปเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแบบ เพิ่มผ้าพันคอ เอ้ยไม่ใช่ผ้าพันคอค่ะ ผ้าคลุมให้มีลักษณะความหยักเพิ่มขึ้น วาดส่วนช่วงไหล่แล้วก็พาดลงมาอย่างนี้ค่ะ และเก็บรายละเอียดรอยยับให้หมดเลยนะคะ จากนั้นเราจะตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำค่ะ สำหรับใครที่ไม่มีสามารถใช้เป็นปากกาหมึกซึมได้นะคะ หรือจะเป็นดินสอไม้สีดำ แล้วแต่ความสะดวกของอุปกรณ์ที่มีค่ะ ก็วาดตามเส้นที่เราร่างได้เลย สำหรับประวัติคร่าวๆของอุซปนะคะ คือเขาจะเป็นคนที่ ชอบโกหกค่ะ มีฉายาว่าอุซปจอมโกหกด้วย แล้วก็เป็นคนที่ยิงปืนแม่นค่ะ ก็เลยกลายเป็นพลซุ่มยิงนะคะ ของกลุ่มของลูฟี่ อาวุธคู่กายก็จะเป็นคาบุโตะค่ะ ก็คือมันจะเป็นหนังสติ๊กขนาดใหญ่ค่ะ ถ้าเรื่องราวมากมายต่อจากนี้ก็ลองเข้าไป ดูพวก anime ต่างๆ หรือว่าจะหาอ่านในมังงะก็ได้ค่ะ ลบทำความสะอาดเส้นร่างให้หมดเลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก่อนแยกกันไประบายสีเราจะถมดำในส่วนที่จะเก็บรายละเอียดนะคะ หรือถ้าใครอยากที่จะแยกไประบายสีก็แยกไปตั้งแต่ขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหน้ากากโซเงคิงของเราใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ